สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง เอส วาย Gamer คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิมาลิวิว notebook เนาะ notebook เครื่องนี้มันที่สามารถขุดบิตคอยน์ได้แฮงขุดเท่าใดเนาะ มันจะถึกมื้อหนึ่งจักบาทเนาะจักเหรียญเนาะ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นเราขุดเนาะเราก็ไปเลือกโปรแกรมขุดเนาะเราเข้า Google เนาะ Google Chrome เราก็มาเลือกเป็นโปรแกรมขุดเนาะ ตัวนี้เนาะคนเห็นเนาะ เป็น T rex miner เนาะเราเราจะเอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะ T R E T R E มันจะเป็นตัวนี้นะทุกคนเนาะ เราก็เลือกโหลดตัวนี้เลยเนาะ เราก็จะเข้ามาเป็นโปรแกรม T rex miner เนาะเราก็ของ GitHub เนาะ เว็บไซต์ GitHub ตัวนี้เราก็สามารถเลือกโหลดได้ ตัวนี้เป็น Linux เนาะ Linux ก็เป็นไฟล์ Steam เนาะ ตัวนี้เป็น Windows เนาะเขาก็ขนาดความจำมันก็ประมาณนี้เนาะคนเนาะ ไฟล์มันก็ได้น้อยเนาะ เราก็เลือกเป็นตัวนี้เลยเนาะคนเนาะ หลังจากเราเราดาวน์โหลดเนาะ เราเลือกเป็นตัวนี้ หลังจากเราโหลดมาแล้วเนาะ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะ คนเห็นเนาะ จะเป็น T-Rex ตัวนี้เนาะเราโหลดมา เอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วตัวนี้ ดาวน์โหลดเราก็แตกไฟล์เนาะ ขั้นตอนแตกไฟล์เราเข้ามานี่เนาะ หลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะ แตกไฟล์เป็นจังได มันจะเป็นโปรแกรมตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นโปรแกรมตัวนี้เป็น T rex miner ตัวนี้จะซูมให้เบิ่งเนาะ หลังจากนั้นเราก็เราก็เปิดดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะ มันจะมีหน้าหน้าตัวนี้เนาะ ไฟล์ดอทตัวนี้เราจะขุดเป็นอัน บิตคอยน์เนาะ บิตคอยน์ เราก็เลือกเป็นเนาะที่ขุดตัวใดเนาะ เราก็มา มันจะมีหลาย pool ให้เลือกเนาะ เป็น Protect Pool แล้วก็เป็นอัน Ethermine เป็น Two Miner เป็น Nano Pool เนาะ มีหลายเนาะ เขาจะ ขุดเป็น Two Miner เนาะ จะมี Pool Miner มันก็เป็นเวอร์ชัน เอส แอล อาร์ ก็มีเนาะ Ethereum Two Miner เนาะ ตัวนี้เนาะ เราก็เข้าไป กดเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอันที่อยู่ pool แล้วทุกคนเนาะ เป็น แล้วก็เป็นเฮานี่อยู่ลาวเนาะ เราก็จะขุดเป็นเอเชียเนาะ ถ้าว่าตัวนี้เอามาไทยเนาะ มันก็เราก็เดี๋ยว เราก็เข้าตัวนี้ไปเนาะ เราก็เข้าไปเว็บไซต์ Two Miner เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เราก็มาเลือกเนาะ เนี่ยตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ อาจจะขุดเป็น ethereum เนาะทุกคนเนาะ ethereum เนาะ ตัวนี้เนาะ รู้สึกปวดแขนเว้ย เอาซอกแนวมาตั้งก่อนทุกคน เราจะขุด ethereum เนาะเอาเข้าตัวนี้นะทุกคนเนาะ ขุด ethereum เนาะตัวนี้ก็เป็นวิธี การขุดเนาะเป็นเลขกระเป๋าเนาะเขาจะถอนสิบสามนาทีเนาะมันก็ได้ประมาณนี้ คู ethereum เนาะมันก็มีคนออนไลน์อยู่จำนวนนี้โอ้ถือว่าคนขุดหลายอยู่เนาะเก้าหมื่นคนเนาะ ใน ethereum แล้วก็ เปอร์เซ็นต์เนาะอัน maximum การถอนเนาะมันจะถืออยู่อัน ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ ห้า ethereum เนาะถือว่าน้อยเนาะมันก็ตกถึกประมาณอัน สิบ สิบเหรียญเลยตัวนี้ประมาณสิบเหรียญเนาะ เขาก็เลือกเป็นตัวนี้นะทุกคนเนาะ หลังจากเลือกมาตอนนี้เขาก็มาคลิกเป็นตัวคลิกสตาร์ทนี่เนาะ ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเขาก็มา copy ตัวนี้เนาะ เขามา copy ตัวนี้ ก็คือตัวนี้เลยนะทุกคนเนาะเขาก็จะเป็นค่านี้เนาะ ค่านี้นะทุกคนเนาะดิ เนี่ยทุกคน เห็นไหมทุกคน เราจะ copy วางตัวนี้เนาะ เป็นเอเชียคนนี้เนาะเป็นภูตัวนี้ แล้วเราก็มา copy เลขกระเป๋าเนาะเลขกระเป๋าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขกระเป๋าเป็นของมัน อี ที เอช เนาะเขาก็ copy มาใส่เนาะผู้ใดใช้ Binance แล้ว Bitkub หรือว่า คอยบอกคอยเบสอัน Trust Wallet อะไรก็แล้วแต่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นชื่อเนาะชื่อลิงก์เขาจะใส่เป็นอัน จังใดก็ได้นะทุกคนเนาะชื่อลิงก์เนาะเราจะ เป็นชื่อลิงก์เนาะตัวนี้ก็เป็นเลขกระเป๋านะทุกคนเนาะ ชื่อลิงก์เลขกระเป๋า หลังจากนั้นเราก็กดเซฟนะทุกคนเนาะ เราเซฟเลยเขาก็ปิดหน้านี้ออกไปเลยทุกคน แล้วเราก็มาหน้านี้นะทุกคนเนาะมาหน้านี้เราก็ เข้าตัว ethereum เลยทุกคน เขาก็มารันเลยทุกคน เปิดเลย มันจะขึ้นหน้าดำๆไปซี่ขึ้นมาเนาะมันเป็นหน้า ซี เอ็ม ดี แล้วทุกคนเนาะ โปรแกรมรันเนาะมันก็ขึ้นเราถ่ายไปโทรศัพท์เนาะมันก็อาจจะบ่นิ่งเนาะ เพราะเขาก็ ใส่มือจับเลย มันก็ขึ้นเป็น user ออกมาเนาะเป็น เป็นเลขกระเป๋าเป็นชื่อ worker เนาะชื่อนักขุดเนาะแล้วมันก็เป็นโปรแกรม run auto อัน successful แล้วเนาะมันก็รันไปแล้ว โปรแกรมกำลังรันคลิปนี้ก็เพื่อคนบ่ฮู้เนาะคนบ่ฮู้ก็เอาไปขุดได้ผู้ใดมี notebook แบบอัน <coughs> สเปคดีๆเนาะสเปคดีๆเอาไว้เล่นเกมหรือตัดต่อเวลาว่างก็สามารถเอาขุดบิตคอยน์หาเงินได้เนาะตัวนี้เนาะนี่ข้อยก็ซื้อมาเป็นราคา สี่หมื่น ปลายเนาะ สี่หมื่น บวกๆมันกำลังรันๆนะทุกคนเนาะ <coughs> วันนี้บ่สบายปานใดทุกคนเสียงก็ตอนนี้รันเบิ่งเนาะว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เนาะแฮงขุดขั้นต่ำมันจะขึ้นเท่าไหร่ตัวนี้โหมดมาแล้วตัวนี้มันก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนมันจะขึ้นเป็นทุกคนเห็นเนาะทุกคนเนาะมันจะขึ้นเป็นเอเชียเนาะเอเชีย ทู dot two miner เนาะมันจะขึ้นเป็นแฮงขุดอยู่ laptop เนาะ laptop เป็น สามสิบห้าจุดสี่ เอ็ม เอช เนาะอุณหภูมิอยู่ แปดสิบห้าหาเก้าสิบสี่เนาะตัวนี้เราสามารถ overclock ได้เนาะเพื่อผู้ใดอยากได้มันแฮงกว่านี้ก็สามารถเข้า overclock ได้เนาะเดี๋ยวสิมา overclock ให้เบิ่งเลยทุกคนเนาะว่ามันจะได้เท่าไหร่มันขึ้นเป็นสามสิบห้าเนาะตอนนี้เนาะปิดตัวนี้ออกไปเลยทุกคนเราก็อันไปโหลดเนาะไปโหลดโปรแกรมตัวนี้เนาะนี่ทุกคนทุกคนเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้เนาะเป็น เอ็ม เอฟ ไอ Afterburner เนาะเขาก็ไปโหลดอยู่แต่คลิปนี้เขาจะไม่สอนโหลดเนาะหลายคนก็น่าจะรู้โปรแกรมนี้แล้วเอามาไว้ overclock เกมหรือว่าอย่างเนาะเขาก็มาเลือกเนาะทุกคนเนาะมาเลือกเป็นเขาก็เลือกเป็น memory มันขึ้นสูงๆเนาะเพราะว่ามันเป็น สามศูนย์หกศูนย์เนาะเขาสามารถ clock ได้สูงๆเนาะเขาก็เลือกเป็นเท่าไหร่นี่ตัวนี้เป็น พันหก เนาะเป็น พันหก เนาะเขามาเบิ่งแฮงขุดเนาะตอนนี้อุณหภูมิมันอยู่ หกสิบสาม เนาะหกสิบสามองศาเนาะมาเบิ่งตัว T rex miner เลยทุกคนเขาก็เข้านี่เนาะตอนนี้มันกดกดปั๊บขุดเจอเลยนะทุกคนเนาะมันแฮงขุดจะถึกอยู่มันเจอแล้วตอนนี้ชื่อว่ามันขุดเห็นแล้วตัวนี้สามสิบห้าเนาะแฮงขุดเฮาเมื่อกี้สามสิบห้าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มขึ้นเป็นสามสิบหกแล้วสามสิบหกแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะจะเบิ่งว่ารุ่นนี้มันสิแฮงขุดได้เท่าใดเนาะเป็น notebook เนาะมันจะบ่แฮงเท่า พี ซี เนาะก็เป็นสามสิบแปดแล้วทุกคนเนาะมันก็ค่อยๆขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราจะมาเบิ่งว่าอันโตตัวหูนี้นะทุกคนเนาะเราก็เป็นไป copy เลขเลขกระเป๋านะทุกคนเนาะเลขกระเป๋าที่เราอัน เลขกระเป๋าที่เราเอามาจาก Binance หรือว่าอัน เอามาจาก Binance หรือว่าเอามาจาก Coinbase หรือว่าอันอีหยังก็แล้วแต่นะตัวนี้นะเราก็เข้ามานี่เนาะหน้าหลักเนาะมันก็มี Your Wallet เนาะ Your Wallet Address เราก็เข้ามาเนาะค่อยใส่เป็นเลขกระเป๋าตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนาะ สิบแปด อี สอง เนาะทุกคนเนาะตัวนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนี่มันก็ status เนาะ status ที่เราขุดขุดเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นยอดขุดยอดขุดเก่าเนาะขุดเก่ามันค่อยขุดไปแล้วแล้วมันเราค่อยไปเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีขุดใหม่เนาะตัวนี้ก็เป็นรายได้ที่มันจ่ายให้ค่อยเนาะค่อยขุดมาตะกี้ตัวนี้นะขุดมาก่อนหน้านี้แล้วตัวนี้ ตัวนี้มันก็ขึ้นมาแล้วเนาะจากนั้นมันจะขึ้นตัวนี้เนาะสามสี่ชั่วโมงมันจะได้เงินเท่าไหร่มันจะจ่ายเท่าไหร่เนาะแหงขุดมาขึ้นมาแล้วตอนนี้อยู่สามสิบแปดนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ทุกคนนะผู้ใดอยากให้เอ็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างก็ฝากไปกดติดตามนะทุกคนเนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะแนวทางให้ทุกคนที่บ่เคยเนาะสำหรับคนที่เคยรู้จักแล้วแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้หรือว่าสามารถคอมเมนต์มาแชร์นำกันได้เนาะตัวใดบ่ดีหรือว่าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะทุกคนเนาะเว็บผู้นี้จ่ายแท้จ่ายจริงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มันก็หลักฐานในการจ่ายเนาะวันที่เนาะมันค่อยถอนมาแล้วเนาะตัวแต่ตัวนี้มันจะเป็นค่าธรรมเนียมจะแพงตัวนี้พอขุดเป็น ethereum มันจะแพงแต่ปัจจุบันภูนี้มันจะขุดเป็นอันทอดเป็น บี ที ซี ได้เนาะแต่ค่าธรรมเนียมมันจะถูกเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนขุดวิธีขุดผ่านอัน howto Miner แต่จ่ายเป็น บี ที ซี เนาะทุกคนเนาะ